Hello ทุกคน TikTok เป็นเหตุอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> วันนี้เราจะพาไปpicnic อยู่ที่ เอิ่ม หาดอิหยังจักอย่างนี่แหละเนาะ เราก็ยังบ่รู้ที่ที่จะไปเลย ไปซอกเอาข้างหน้าเนาะ เฮ็ดจั่งใด เห็นแล้วก็อยากไปก็ต้องได้ไปสินะ อืม มื้อนี้เราก็มีผู้ร่วมทริปเดินทางหนึ่งคนนั่นเอง เราลืมบอกไปเนาะ ทริปนี้ก็คือเราจะท้าทายโดยการขี่รถจักรไปนั่นเองเนาะ อืม ตอนนี้เราก็ออกมาทางเส้นแคมป์ของนั่นเองเนาะ อ้อ เราลืมบอกว่าสถานที่ที่เราจะไปนั่นก็คืออยู่เมืองสังทองนั่นเอง ซึ่งที่เขาเจ้าบอกมาว่าหาดนั้นมันอยู่บ้านโคกแห่ แต่ว่าเราบ่รู้ว่ามันอยู่ไส แต่ว่าเราก็จะไปนะจ๊ะ Let's go.
I say, baby, you can take me out tonight. I'll be the first one down to ride. Ooh, meet you that was shit, only to you. Mm. I say, baby, please be my bride tonight. I say, baby, please be my friend for life. Please by my side. I say, baby, you can take me out tonight. I'll be the first one down to ride. Ooh, meet you that was shit, only to you.
A few moments later.
เอิ่ม ในที่สุดเราก็มาฮอดเนาะ หลังจากที่หลงทางกันไป กายไปแล้วก็ถามทางชาวบ้านแถวนั้นเนาะ จนในที่สุดเราก็กลับมาเพราะว่าเราขี่กายนั่นเอง จะมีคนสงสัยหรือบ่ว่าเรามาวัดเฮ็ดหยัง <laughs> ก็คือหาดมันอยู่ลุ่มวัดนั่นเอง ก็เลยเราก็เลยต้องได้มาวัด และก็บ่คิดว่าคนจะหลายขนาดนี้เนาะ คิดว่าจะบ่มีไผมา ตอนแรกเราคิดว่ามาสิได้ <laughs> picnic เลย แต่ว่าร้อนแดด เราเลยต้องได้มานั่งอยู่ร้านอาหารก่อนเนาะ อากาศเป็นจั่งใดมึง
เย็นสบาย
มีหลายคนที่เขาเจ้า อ่า คันร่มอิหยังมาพร้อม แต่ว่าเราบ่ได้มีเนาะ บ่ได้เอามา สำหรับไผที่อยากมาแนะนำให้ขี่รถใหญ่มาดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันไกลแรง ขี่จากในเมืองมาเข้ามาก็คือสองชั่วโมงเนาะ ส่าสิฮอด หลังจากที่เราท่าแดดลง ถุย แดดลงว่าซั้น หลังจากที่เมฆบังแดดหน่อยหนึ่งเนาะ เราก็พากันมาปูเพื่อpicnicนั่นเอง ແຕ່ວ່າແດດມັນກັບມາແຮງອີກຄັ້ງ ກໍຈຳເປັນໄດ້ປູຕໍ່ ເພາະວ່າຄົນເລີ່ມທະຍອຍມາຫຼາຍແລ້ວເນາະ ອາດຈະບໍ່ມີບ່ອນໃຫ້ນັ່ງ ກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ມາປູຈອງບ່ອນນັ່ງນັ້ນເອງ.
I say, baby, you can take me out tonight. I'll be the first one down.
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่ชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์กพวกกูไม่ต้องแอค
ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຖ່າຍຮູບກັນຫຼິ້ນກັນຈົນເມື່ອຍແລ້ວເນາະ ຕອນແລງມາກໍເລີ່ມຫິວເຂົ້າ ກໍໄດ້ພາກັນກິນເຂົ້າກັບອາຫານທີ່ກຽມມາ ແລ້ວກໍນັ່ງຊົມວິວງາມໆຕອນຕາເວັນຕົກດິນນັ້ນເອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ພວກເຮົາພາກັນນັ່ງຊົມວິວຈົນພໍໃຈແລ້ວເນາະ ພວກເຮົາກໍກຽມເຄື່ອງພາກັນກັບບ້ານນັ້ນເອງ ເຊິ່ງມັນຄ່ຳມືດແລ້ວເນາະ ຕອນກັບກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ. ຄລິບນີ້ກໍຈົບກັນລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້ ເຈີກັນທຣິບໜ້າ ບາຍບາຍ.
Ooh, meet you that was only to you.